ตัวน้องไม่ได้เลยเวลาที่ตัดเราก็ต้องจับใส่คอลล่าก่อนแล้วก็ตัดเล็บนะครับไม่ให้น้องกัดไม่ให้น้องตบ ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ช่าง ตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูจะได้กลับบ้านดู จะเปิดกรงให้เดี๋ยวหนูจะได้ออกมาอยู่ตะกร้านะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เอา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 ใจเย็นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันครับ อันนี้เป็นทรงขนสั้นนะครับไว้หน้ากลมตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายลดขนพันกันลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็เป็นกลิ่นอับนะครับลดการสะสม เห็บหมัดได้ด้วยทรงนี้จะดูแลง่ายป้องกัน ลดแรงกัดนะป้องกันไม่ใช่ป้องกันกัดลดแรงกัดนะป้องกันการข่วน <laughs> ลูกเอามาง่ายๆหน่อยพี่ช่างเจอแต่แมวดุ ตลอดเลย แมวง่ายๆไม่มาร้านเราบ้างเนาะ
อีกตัวหนึ่ง
มานี่ไงอีกตัวหนึ่ง
อีก
ไอตัว
ง่ายอยู่
ตัวหนึ่งเนี่ยง่าย
นี้ง่าย
ใช่
แต่ตัวนั้นน่ะยาก
ไอตัวขาวเนี่ยยากเลยเหรอยากขนาดไหนเนี่ยขอ test test ดูก่อนได้ปะ
อืม ก็สลับสลับกัน ได้ไงเทเลย
ใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นพี่ช่างจับหน้านี้รูปหน้ารูปหน้ากัน เออพอได้อยู่พอได้อยู่ จับคางรูปคางรูปคาง รูปคางอันนี้อันนี้อะไรลูก
อ๋อแค่งับเล่นๆเฉยๆทักทาย
อันนี้อะไร มาทักทาย
ไม่ได้กัดนะ เออ
ใจเย็นลูกใจเย็นอันนี้ลองลองอย่างเชิงดูนะครับว่าน้องดุขนาดไหน นะพี่ช่างก็ยังไม่อยากจะเอานิ้วเข้าไปเสี่ยง แต่คมเขี้ยวแม้จะมีถุงมือป้องกันก็แล้วแต่ โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างจะขั้นตอนของพี่ช่างก็คือจับน้องออกมาจากตะกร้านะแล้วก็ใส่เป็นคอลล่าป้องกันกัดนะครับแล้วก็จับตัดเล็บจากนั้นถึงจะตัดขนกันต้องช่วย จับคนนึงนะครับแล้วก็ตัดคนนึงโอเคครับน้องค่อนข้างที่จะยากละ
อันนี้น่าจะต้องจับสองคนหรอ
ต้องช่วยกันจับโอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะ
แมว
ใจเย็นๆพี่ช่างอาบน้ำตัดขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับ น้องดุมากเลยนะเข้าใกล้ตัวน้องไม่ได้เลยเวลาที่ตัดเราก็ต้องจับใส่คอลล่าก่อนแล้วก็ตัดเล็บนะครับไม่ให้น้องกัดไม่ให้น้องตบ ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ช่าง ตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูจะได้กลับบ้านดู จะเปิดกรงให้เดี๋ยวหนูจะได้ออกมาอยู่ตะกร้านะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เอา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 ใจเย็นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันครับ อันนี้เป็นทรงขนสั้นนะครับ ไว้หน้ากลม ตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดขนพันกัน ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกาย การสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็เป็นกลิ่นอับนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วย ทรงนี้จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ เป็นข้อดีของทรงขนสั้นนะ <laughs> เสร็จแล้วลูกไปกลับบ้านได้ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ยังขู่พี่ช่างอยู่เลยใจเย็น ใจเย็น <laughs> จับกรงไม่ได้เลยนะ เข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยนะ เราไม่ได้ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ อาบน้ำตัดขนโดยการใช้เป็นคอล่านะครับ ใส่ครอบหัวให้น้องป้องกันกัด แล้วก็ตัดเล็บให้น้องนะครับ จากนั้นก็จะช่วยกันจับแล้วก็ตัดขนให้ครับ <laughs> ดุจังเลย ดุตั้งแต่ต้นจนจบเลย โอเค ไปกลับบ้านได้แล้วลูกนะ จ้า ยิ้มหวานให้กัน <laughs> ไปละ เสร็จแล้วกลับบ้านได้เธอ ย้ายจากกรงมาอยู่ตะกร้าก่อน <laughs> เธอก็ไม่ดุ เธอก็ไม่ลดความดุลงเลย ไม่ดุน้อยลงเลย หึ เออ ขู่ตลอดเลย ตัดขนเสร็จแล้ว กลับบ้านได้นะ